ไอเจไม่ยอมเปิดเลย
เยี่ยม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 ล้างรถให้หน่อยล้างรถให้หน่อย
ตายตัวนิด
นี่มอไซค์คันแดงนี่
เจเจเปิดเปิดเปิดแล้วบอกว่าล้างรถให้หน่อย
เออเจมันไม่เอาเออโอ้
มอไซค์คันแดงนี่
ฉีดให้หน่อย
อืม
เรื่องนี้โอ้อย่างเท่
เออ
เอาไหมเอาไหมดีเจเอาไหมเนี่ย
รถโตโยต้าทุ่ง
นี่นะ
เล่นกันนี่เราจะไปไหนแล้วเนี่ย
นี่มันก็เข้าวัดจะ
อ๋อ
ติดเลยเข้าไม่ได้
อืม เดี๋ยวก็ต้องไปเขาก็
โน่นโน่นเสื้อแดงเดินมาโน่นโน่นโน่นใส่ใส่เดียวโน่น
อืม
อืมเสียงมันเดียวน้ำคลอง ได้แล้วรถติดแล้ว
เออ
เพลงลงเลยไป เดี๋ยวมารับ
อืม
พอรถเอาไอ้นี้พอดีก็ <laughs> นั้นถึงพอดีเพลง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาข้อน้ำมันนี่แหละ
อืม
ใส่แอร์บัส
โอ้ดูนี่ก็มาเล่นกันตรงนี้เมื่อกี้ถ้าเรามา
เออเข้าวัดจะทุงออกเลย
เออถ้าไม่งั้นเรา
ออกได้พอ
นะ
ต้อง
ออกต่อยเนี่ย
โรบินสันนู้นใช่ป่ะ
นู้นไม่ไปได้ตรงนู้นเขาเลยไปนู้นไปเข้าทางวัดจะทุง
เออ เลยไปหน่อยต้องต้อยร่างกลับ
ไปไม่ได้ย้อนไม่ได้แล้วนู้นวนมานู่น
อืม อืม
ต้องเข้าไปนี้
อืม ถ้าไม่งั้นอ้องนี้ไปไม่ได้เลย
เฮ้ยเรามาดูเข้าไงมันมืดก็เราก็ได้ไปดูเข้าแหละ
ไม่ได้
อืม
รถติดไม่เป็นไรหรอกเราได้ดูเขาเล่น
วู้คนเนาะดูเลยเนาะ นู้นนั่นนี่ก็ได้วันแรกนะ
อืม
นี่ก็ทำอะไรไปอีกเขาค่ายค่าน้ำเลย
ให้ อืมขายกันขายแป้ง
ค่ะ เออ
แป้งทุ่งสิบบาท
อืม อืม
เราผมตั้มมันยังไงมันเนี่ย
คนกำลังจะมีสตังค์แค่สิบบาทดีด้วย
เข้าไม่ได้ทางที่ก็ออกไม่ได้
อืม
นี่แหละไปเถอะดูเขาเล่นดี เดี๋ยวเจอรถเอบัสก็มาแต่กระดู
ฉีดนะ
โอ้มาเล่นโอปีนั้นโคตรสนุกอ่ะ
อืม
ใส่ชุดสไปเดอร์แมนด้วยนะแม่
อืม อืม เด็กๆกำลังลุกจะ เนี่ย ให้มาค่ายลูกชิ้น
สาวๆมาซื้อนะเนี่ยหนุ่มๆเดี๋ยวไปดูชิ้น
อืม <laughs> ใจ นี่มันค่ายอะไรล่ะกะเพราอะไรข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดกะเพรา
เนี่ยน้ำโอ้
เออคนแล้วก็
ล้นมาจากนี้
มีอะไรออกมาโชว์หมด
โอ้เพลงจะมาไลฟ์สดยังไงก็เปิดให้เต็มไปหมด
เอ้ยมันอยู่ตรงนอกรถ ปีนี้พ่อ
มีแต่เด็กๆนั้นแล้วไม่มีคนแก่นะ อ้าคนแก่ยาก
ไม่มีหรอก
อืม
หมดยุคแล้ว
อืม อืม
ได้ไหมลูก คืออะไร ติดแล้วติดอยู่จ้ะ
มันก็ค่ายไม่แพงนะค่ายน้ำพวกเท่าไหร่ น้ำ อุ้ยแม่ขาต้องฟักค้างเลย
เอาเนี่ยปั๊มมาดูเดี๋ยววะ
เออเล่นเป็นในโคงเลย อืม อืม โอ้
เพลงเป็นไงเพลง
โอ้ยนี่
ห้าคนแก่สักคนยังไม่เจอเลย อืม
ไม่ได้วะ
ไม่ไหว
มันติดตัวนี้ไงจ้ะ ก็เลยตั้งไม่ได้ ขับรถที่ไม่ไปไหนนี่ดู
แบะแบะไปม
หน้าใต้กิ้งเลยเด็ก
อืมนะ
ๆเลย จะเลยขั้นมา
เอาไอ้นี้
ขอนไข่วะ
เอา ต้น เอาไปตรง
เออเออฮะ
มามันกระดึบกระดึบกระดึบ
ค่ายดินที่พองมวย เล่นช่องสาม
การก็อยากเล่นมันนะ
อืม โอ้รถจอดแม่เลอะเต็มหมดเลย ได้แป้ง อืม แพงอย่างอื่นแพง
เองซื้ออะไรเลือตรงเนี้ยลงได้แล้วเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทด้วย ใส่หมูสับด้วยนะ
อืม
เนี่ยแม่ข้างๆเนี่ยแม่ซื้อ
โอ้โหยี่สิบห้าบาท
โยกข้างหน้ามีเนี่ยเห็นไหม
ซองกันน้ำ
เนี่ยถ้าเพลงเปิดประตูข้างล่างนะโอ้เพื่อนเล่นกันเต็มเลยเพลง
แล้วเขาจะมาเล่นกันนู้นทำไมอ่ะนู้นไม่มีอะไรเล่นกับเขา
นั่งห้อยขานั่งห้อยขา
นู้นยังไม่มีอะไรเล่นกับเขาเลย
เพลงข้างหน้านั่นเต็มเลยอะ
โอ้เดี๋ยวข้างหน้ายิ่งแน่นใหญ่เหรอรถ
เอง
เราต้องลงไปทางนี้เลยลงไปทางนี้
เจ๊ด้วย
ใคร
อ้าว ต้องไปอ้อแอะ
บ่าปลอดภัยเห็นป่ะแม่มีขนมติดมาอีกแล้ว
มาเจ๊เอาซองกันน้ำมาดิมันกันได้ไหมวะ
ไม่รู้มันติดมาอีก นี่มีไอโฟนแถมมาด้วย
ขอบคุณนะ
กี่บาท
สามสิบ